สวัสดีทุกคนชาว TikTok มาเล่นทุกคนดูนี่หลานผมทำรถบีทร้อยสิบซีซีนะ กับทำเป็น สไตล์ แอล เอส ร้อยยี่สิบห้าไปเลย สวยไหมทุกคนอ่ะนี่ นั่นใครดูแล้วคอมเมนต์เลยว่าสวยไม่สวยนะแต่ผมว่ามีคนชมว่าสวยมากเนี่ย สองยังว่าดังร้อยแหละทุกคนเสียงมันชัดเจน หลบไรข้าวคือสุดยอดดึง ก็ดูเอา อืมเอาอะไรระยะเคเลย นี่ก็ที่ผมทำคือมันมัน มันแปลนอดไอ้ไม่เลยว่าให้เป็น แอล เอส จริงๆคือเครื่องบีด นี่ขนาดเกียร์นี่เกียร์โยงหรือคุณคิดดู เอาแรกแต่ข้างเอาปึ๊บ เดี๋ยวไปสงกรานต์เดี๋ยวสงกรานต์ปีนี้เนาะพากันนี้ว่าเขาคิดเป็ด <laughs> เอาทุกคน สวยนะ พาชูสนามวะ มีแต่คนขอใหญ่ใต้คลิปหลดกันนี้ผมอาจจะได้แล้ว ดูกันเลยกี่โยงนี่นี่นี่ อืมเดี๋ยวเขาใส่อามยาวเลยนี่โชคแล้วเปลี่ยนไหมแม่แต่ตอนนี้ กำลังทำอยู่ ทุกคนแรกเครื่องไหนทำไหมแม่ ได้ชอบตรงนี้นี่นี่นี่อามนี่ สุดยอดเลยอ่ะอืมเอา โอเคก็น่าเอาบายบาย สวยงามมากๆใครว่าสวยไม่สวยคือตอบเลย อืมเอา นี่ถ้าเป็นคนเป็นไรกันนี่รู้ไหมว่าล้อมาก รถนะไม่ใช่ผม โอเคบายบายทุกคน ขอให้สนุกกันเล่น สงกรานต์ปีนี้นะ เดี๋ยวป้าคันนี้เขาคิดเบะเลยบึนในมัดเลยเดี๋ยว โอเคครับผม